ป๊อกเก้าเด้ง
เอ้า เฮ้ยโอ้อะไรเนี่ย
กูสามเด้งนะเนี่ย
กูเล่นมาไพ่แม่งไม่ขึ้นเลยว่ะมันอะไรวะเนี่ยวันเนี้ย อ้าว ว่าแล้วไงไอ้เต่าไอ้เชี่ยเอ้ยมึงจะมายืนคล่อมกูทำไมเนี่ยเวลาเล่นไพ่อะมาคล่อมแล้วมันเสียหรือเปล่า
อ้าวอีนี่ไม่เหมือนเดิมแล้วไงเนี่ยแล้วที่เมื่อคืนมึงคล่อมกูอะกูไม่เห็นช่วยเลย
อ้าว
กูไปหาเหล้าแดกก็ได้
ไปไหนก็ไปเลยมึงมาบ่นน้ำเชี่ย
ดูไพ่ที่ดูนมเมียกูเนี่ย
ไพ่มันดูไปเถอะ
ไอ้จ้าไปด้วย
ไม่ต้องทะเลาะกันแล้วก็แจกไพ่ต่อไอ้พงษ์ จะไปไหนฮะนั่งเลยขายิ่งน้อยอยู่
ฉันจะไปตามดูไอ้ส้มมันไอ้สมหวังมันตามไปจะเป็นห่วงเลย
อ่าไอ้พงษ์แล้วมาเกี่ยวอะไรกับลูกกู นั่งนั่งเล่นไพ่เลยเดี๋ยวมาทวงค่าแหนม
ป๊อกเด้งเนี่ยมันต้องหกขานะ ถ้าได้เพิ่มอีกสักขานะ เงาวับ
มาแล้วไงอีกขาหนึ่ง
ขานั้นนะเขาจะแทงเท่าไหร่ มาใหม่นะเป็นบวยนะ
ถูกค่ะ แต่ดูแล้วไม่ใช่ขาบวยหรอก
ขาอะไรอ่ะ
ขาผีไอ้เหี้ย